สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขเด่นกำลังวันของแอดปลายฝัน งวดที่ผ่านมาเลขเด่นสามตัวของอาจารย์มีหนึ่งตัวนะครับที่เข้า ก็คือเลขห้าทุกท่านขึ้นไปบนนะครับหวยออกห้าเก้าสาม งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่แปดทุกท่านสูตรนี้ ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัวสูตรนี้ของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขสามขึ้นไปบนนะครับ งวดก่อนหน้านั้นมีเลขเก้าทุกท่านเก้าก็ ขึ้นไปบนนะครับงวดที่ออกหกเก้าศูนย์ สองงวดหลังสุดเข้านะครับทางเดินเลขสูตรนี้ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ห้าเจ็ดศูนย์ทุกท่านห้าเจ็ดศูนย์ แนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางวัดใจเลขติดบนของแอดบ้านนี้มีรัก เลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์สูตรนี้งวดก่อนมีเลขห้านะครับที่เข้า งวดใหม่ได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับหกเจ็ดแปดเก้า แนวทางเลขติดบนแบบสี่ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์นั้น มีเลขห้าทุกท่านขึ้นไปบน สถิติห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่อาจารย์จะดีแบ่งปันมาให้แล้วใบฝั่งทางขวาด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่ห้าหกทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นบนล่างแบบสามตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่ห้าหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบบนนะครับ เด่นสิบบนของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบ้านนี้มีรักนะครับ ทั้งสามใบนี้เป็นแนวทางเด่นสอนบนสามสูตรทุกท่าน ก็จะมีสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สูตรสี่ งวดที่ผ่านมาที่ผมลงให้ก็คือสามใบด้านล่างนะครับ สูตรหนึ่งของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีเก้ากับสาม สูตรสองมาหนึ่งตัวมีเลขสามนะครับเข้าหลักหน่วย สูตรสี่มาสองตัวนะครับมีเก้ากับสาม ประมาณนี้นะครับงวดก่อนที่ผมได้ลงให้ งวดใหม่ก็คือสามใบด้านบนทุกท่าน สอนบนสูตรหนึ่งของอาจารย์ได้สูตรหนึ่งหกเจ็ดเก้า สูตรสองได้สี่หกเจ็ดแปดเก้า สูตรสามได้สองสามห้าหกเจ็ดแปดทุกท่าน ตามนี้นะครับใครชอบใครตามสูตรนี้ของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณของอาจารย์ผมก็ส่งต่อให้ท่านผู้ชม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง เลขวิ่งสองตัวของแอดพันข้าวเหนียวนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้สี่กับเจ็ด สี่ก็ลงไปล่างทุกท่าน หวยออกสี่สอง งวดใหม่อาจารย์จะดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งกับเจ็ดทุกท่านหนึ่งกับเจ็ด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ สูตรวิ่งบนล่างแบบสองตัวของแอดพันข้าวเหนียว วันที่ อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ สิบหกทับหก ทับหกเจ็ด ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางวิ่งบนของแอดพฤหัสนะครับ ด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งกับสองด้านล่างได้เก้ากับศูนย์ทุกท่าน ตามนี้นะครับหนึ่ง สองกับเก้า ศูนย์ วันที่อยู่ด้านบนครับสิบหกมิถุนายนหกเจ็ด ต่อมาครับใบนี้อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่งตัวเดียวมานะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขเก้าตัวเดียวทุกท่าน ชอบใจก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางเลขเด่นสามตัวของอาจารย์นะครับ อาจารย์คำนวณได้เจ็ด แปด เก้าทุกท่านเจ็ด แปด เก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนแบบสามตัวปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสุดหน้ากระดาษนะครับ งวดล่าสุดงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้สาม หก เจ็ด สามมานะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกห้า เก้า สาม งวดใหม่ขึ้นหน้ากระดาษใหม่นะครับอาจารย์คำนวณได้ห้า หก เจ็ดทุกท่านสูตรนี้ ห้า หก เจ็ดนะครับ เด่นบนแบบสามตัว มาต่อกันที่แนวทางสูตรโบราณนะคะสูตรตำราโบราณของแอดเจไลไลพัทยา วันอาทิตย์นะครับตัวเลขที่อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้มาก็มีแปด สอง ห้า สามทุกท่านแปด สอง ห้า สาม ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบบนของแอดพิมมี่งวดที่ผ่านมา หลักสิบของอาจารย์ ไม่มีเลขเก้านะครับมีเลขสามทุกท่าน หลุดไปนะครับสามก็อยู่ตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ สูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด สอง สาม สี่ทุกท่านใบฝั่งทางขวา ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด สอง สาม สี่ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบนของอาจารย์ทุกท่านงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเข้าอยู่นะครับมีเลขสาม งวดใหม่ได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า สามทุกท่านครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า สาม จับมัดรวมกันดูนะครับแนวทางสิบหน่วยบนแอดพิมมี่ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดเจฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเก้ากับสาม สถิติ สี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง งวดใหม่ได้สอง สาม สี่ เก้าทุกท่านสอง สาม สี่ เก้า เด่นสิบหน่วยบน แบบสี่ตัวของแอดเจฝนคนโคราช ถัดมาครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเจฝนนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนสองสูตรมัดรวมกันก็จะได้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางเด่นบนของอาจารย์ชนกันตัวเดียวนะครับตัวชนมาทุกท่านได้เลขเก้านะครับ ส่วนคู่โต๊ดนั้นหลุดไป งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สองสูตรของอาจารย์ด้านบนนะครับเด่นบนสูตรหนึ่งได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นบนสูตรสามได้สามสี่ห้าหก มัดรวมกันแล้วได้คู่โต๊ดอยู่ด้านล่างอาจารย์เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้านะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดเป็นต้น นะครับเลขเด่นของอาจารย์นะครับตัวเด่นได้แปดตัวรองได้สี่ทุกท่านเด่นแปดรองสี่ สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบสองตัวของแอดมังกรเมลัย งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ห้ากับแปดนะครับสูตรนี้ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งนะครับเด่นล่างแบบสองตัว สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับสามนะครับเจ็ดกับสาม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างแบบสามตัว งวดมาอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สาม แล้วก็ห้าทุกท่านหนึ่งสามห้า ไปต่อครับมาต่อกันที่แนวทาง สองตัวล่างของ เอส สิบเก้า งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ ปรากฏว่าสูตรหลักสิบของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ ไม่มีเลขสี่ มีแต่เลขสองทุกท่านเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรหลักสิบของอาจารย์ได้หกกับเจ็ดหลักหน่วยได้ศูนย์ตัวเดียว แนวทางของ เอส สิบเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมาล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่ทุกท่านหวยออกสี่สอง งวดใหม่ได้หกเจ็ดแปดศูนย์นะครับหกเจ็ดแปดศูนย์ วันที่อยู่ด้านล่างทุกท่าน สิบหกทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขมาล่างแอดแสงเดือน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ